เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเย ตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตา ปัพพชิเตนะ นะเสวิตพายโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค อิโนคัมโมโปถุชนิโกอนาริโยอนัตถสันหิโต โยจายังอัตตกิรมัฏฐานุโยโคทุกโข อนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมะโกเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโสมนัสสุปายา สุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนรปฏิตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตตระตตระอภินันทินีเสยทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะ ตัณหายะเสสวิราคานิโรโภจาโคปฏินิสัพโพมุตติอนาระโยอิทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมะโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปนิทัง ทุกขัง อริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปหาตพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปหินันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปนิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง สัจจิกาตพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปนิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง สัจจิกาตันติเม ภิกขเว อุพเพ อนุนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตัพตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทะสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธังอโหสีเนวะตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสัพพัมหมะเก สัสสมณพัมหมนิยาปชายาสเทวนุสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสัพพัมหมะเกสัสสมณพัมหมนิยาปชายาสเทวมนุสสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงอานันจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอากุปปา เมวิมุตติอายามันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพพโวติ อิทามะโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยาการณสมิงปพัญญมาเนอายสมโตกนทัญญสาวิรชังวีตมรังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมาจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภารณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัติยังสามเนนวา พัมหมเนนวาเทวนา เทเวนวามาเรนวาพัมหมุนาวาเกนะจิวาโรกสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามะเทวา สัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปารานิมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปารานิมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพัมหมกายิกา เทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตา ภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสามเนนวาพัมหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพัมหมนุ brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti.